เอส ยู วี ใหญ่เดือดขั้นสุด CR-V ปีนี้นายเหนื่อยแน่ Jaecoo เจ เซเว่น ตัวใหม่เปิดตัวออกมา ราคาคาดการณ์ตะลึงกันทั้งประเทศ BYD Sealion หก ลดลงไป หกหมื่น บาท ราคาถูกขั้นสุดขนาดนี้เดือดขนาดไหนไปดูกัน Hydrosyn น้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียมมาตรฐานส่งออก สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของรถในกลุ่มอเนกประสงค์ขนาดใหญ่นะครับหรือว่า ซี เอส ยู วี นะฮะรถในกลุ่มนี้ต้องบอกว่าณปัจจุบันนะครับตั้งเขาจะเดือดขั้นสุดแบบผุดสุดเลยนะครับเพื่อนสมาชิกครับเพราะว่าทางด้านของ Jaecoo เจ เซเว่น ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะเตรียมที่จะเปิดตัวในไทยเนี่ยฮะในช่วงมอเตอร์โชว์เนี่ยราคาคาดการเอาไว้นะครับว่าน่าอยู่ที่ประมาณสัก เก้าแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ เก้าแสน เพื่อนสมาชิกครับรถใหญ่ๆนะครับแต่ขาย เก้าแสน นะและเป็นปลั๊กอินไฮบริดด้วยนะครับสุดยอดโหดๆเลยนะฮะและตอนนี้ไม่เฉพาะทางด้านของ Jaecoo เท่านั้นนะครับยังมีทางด้านของ BYD ด้วยนะครับ BYD Sealion หก ตัวประกอบไทยมาแล้วนะครับตัวประกอบไทยแถมส่วนลดให้ด้วยนะฮะ หกหมื่น บาท โอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่าทางด้านของ CR-V ซึ่งเป็นแชมป์เป็นราชานะฮะคนเดิมอยู่นะครับมีหลายท่านบ่นเข้ามาว่าราคาสูงมากนะฮะมาเปรียบเทียบราคากับทั้งสองรุ่นเนี่ยที่เข้ามาท้าชิงนะครับ CR-V จะอยู่สภาพไหนนะครับเดี๋ยววันนี้จะไล่เรียงให้ฟังแต่ละประเด็นเลยนะครับพามาเริ่มต้นดูจากเรื่องแรกนะฮะ Jaecoo นะครับวันนี้มีข่าวคราวของ Jaecoo เจ เซเว่น พี เอช อี วี เตรียมที่จะเปิดตัวในไทยมีนาคมนี้นะครับก็คือในช่วงของงานมอเตอร์โชว์นี่แหละฮะคาดการราคาไว้นะครับว่าราคาจะอยู่เพียงแค่ เก้าแสน กว่าบาทเท่านั้น เพื่อนสมาชิกฟังไม่ผิดนะครับ เก้าแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับเพราะว่าราคาที่เห็นตรงนี้นะเป็นตัว เก้า แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แล้วก็ ศูนย์ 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 นะครับก็คืออนุมานได้ว่านะครับราคาอยู่ที่ เก้าแสน บาทแน่นอนแต่เรายังไม่ทราบนะครับว่า เก้าแสน เท่าไหร่นะครับคือตีซะว่าถ้าเกิดว่า เก้าแสน ไปปลายๆนะฮะอาจจะว้าวน้อยสักนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เก้าแสน ต้นๆเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องนะฮะเพื่อนสมาชิกครับเพราะว่าทางด้านของ Jaecoo เจ เซเว่น ตัวนี้นะครับจัดว่าเป็นรถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่นะครับหรือว่า ซี เอส ยู วี นะครับขนาดใหญ่เลยประเทศขนาดนี้นะครับโอ้โหแต่ราคา เก้าแสน กว่าบาทโหดขั้นสุดแน่นอนนะครับและที่พลาดไม่ได้แน่นอนนะครับผมว่าหลายท่านเอามาเทียบแน่นอนนะครับเพราะว่ารถในกลุ่มนี้นะฮะ ซี เอส ยู วี เขามีราชาอยู่แล้วนะครับก็คือ CR-V นั่นเองนะครับราคาต่างกันเยอะมากนะครับถ้าเกิดคันนี้ เก้าแสน นะ Jaecoo นี่นะฮะ เก้าแสน กว่าบาทนะครับ CR-V ล้านกว่าเนี่ยเปรียบเทียบกันแน่นอนนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปจะพามาดูนะฮะว่า CR-V จะสู้ไหวหรือเปล่านะครับอันนี้คือ Jaecoo นะฮะมาดูสเปคเบื้องต้นนะครับเขาคาดว่าจะเปิดอยู่สองตัวนะครับตัวเริ่มต้นเนี่ยเป็น พี เอช อี วี Plus นะครับราคาคาดการอยู่ที่ เก้าแสน แต่ไม่ทราบว่า เก้าแสน เท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกตัวนึงเป็นตัวท็อปสูงสุดนะครับเป็น Jaecoo เซเว่น นะครับตัวนี้เป็น Ultra คือคาดการเอาไว้นะครับว่าราคาเนี่ยเดี๋ยวเรารอดูแล้วกันนะว่าในช่วงมอเตอร์โชว์นะจะมันขนาดไหนจะโหดขนาดไหนนะครับแต่ว่าตัวจุดเด่นของเขานะครับทางด้านของตัว Jaecoo นี้นะฮะก็คือว่านะครับสามารถจะวิ่งไกลแบบขั้นสุดเลยนะครับเพื่อนสมาชิกครับน้ำมันบวกกับไฟฟ้าเนี่ยถ้าเอาน้ำมันเต็มถังนะไฟฟ้าชาร์จแบบเต็มๆเนี่ยวิ่งได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรนะฮะโอ้โหซึ่งถือว่าไกลมากน้ำมันถังหนึ่งชาร์จไฟกันแบบเต็มๆนะครับ หนึ่งพันสองร้อย กิโลโหดขั้นสุดเหมือนกันนะครับแล้วมาดูอื่นๆของเขานะครับก็คือแบตเตอรี่นะครับได้อยู่ที่ สิบแปดจุดสาม กิโลวัตต์อาวนะครับถ้าเกิดว่าวิ่งเฉพาะแบตเตอรี่อย่างเดียวเนี่ยคาดเอาไว้อยู่ที่ประมาณสัก เก้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับแล้วก็ชาร์จไฟสูงสุดนะฮะเร็วมากเลยนะครับได้อยู่ที่ สี่สิบ กิโลวัตต์อาวนะครับเร็วมากขนาดไหนนะครับก็ขนาดว่า สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับชาร์จเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นโอ้โหดไหมล่ะฮะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับเพราะว่าสเปคเนี่ยถือว่าโหดน่าดูนะครับนะเปิดราคา เก้าแสน ต้นๆเนี่ยตลาดแตกแน่นอนนะฮะสำหรับ Jaecoo เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับอ่ะทีนี้มาดูอีกเจ้าหนึ่งนะฮะต้องบอกว่าคู่แข่งแน่นอนนะครับทางด้านของ บี วาย ดี Sealion หก นะครับอ่า บี วาย ดี Sealion หก เนี่ยจริงๆเขาเปิดตัวมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้มีตัวประกอบไทยแล้วนะครับเป็น บี วาย ดี Sealion หก ปรับราคาลงไปนะครับ หกหมื่น บาทเพื่อนสมาชิกครับตอนนี้ทางด้านของ บี วาย ดี Sealion หก นะครับราคาเหลือเพียงแค่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับตัวเริ่มต้นนะครับส่วนตัวที่เป็นตัวท็อปสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทแล้วมีวงเล็บด้วยนะครับวันนี้คือตัวประกอบไทยแล้วนะครับโอ้โหที่บอกว่าโหดขั้นสุดนะครับแต่ถ้าเกิดดูตามทางด้านของใบโบชัวนี้นะครับมีของแถมด้วยนะราคา เก้าแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนี้นะครับรับฟรีนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกติดตั้งให้อย่างดีเลยนะครับแล้วก็มีทางด้านของสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับของเรเว่แคร์ด้วยนะฮะโอ้โหราคาก็ถูกอยู่แล้วนะครับมีของแถมให้อีกต่างหากนะฮะรถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ขนาดนี้นะฮะส่วนรถลงไป หกหมื่น บาทถ้าเกิดเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนชอบนะฮะไปลองขับที่ บี วาย ดี ทั่วประเทศได้เลยนะครับโอ้โหส่วนรถโหดขนาดนี้โหดสุดๆเลยนะครับอาทีนี้เรามาวัดอุณหภูมิกันดูแล้วกันนะครับเพราะว่าเอาแค่สองรุ่นนี้นะฮะเพื่อนสมาชิกครับสองรุ่นนี้เลยนะ บี วาย ดี Sealion หก นะครับกับทางด้านของ Jaecoo ตัวใหม่ล่าสุดก็คือ เจ เซเว่น นี้นะครับ คาดว่านะฮะมาเป็นคู่แข่งของด้าน CR-V แน่นอนเพราะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับรถในกลุ่ม ซี เอส ยู วี นะครับรถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่อย่างนี้ CR-V เป็นราชานะครับคู่แข่งของเขานะครับที่มาช้าชิงคนแรกเลยก็คือ เอช ซิก นะครับตอนนี้กลายว่าไม่ได้มีแค่ เอช ซิก อย่างเดียวนะครับมี Sealion หก ด้วยนะครับแล้วก็มีทางด้านของ เจ เซเว่น ด้วยนะฮะโอ้โหโหดทุกตัวไว้อย่างนั้นนะครับรถในกลุ่มนี้ CR-V แพงที่สุดนะฮะขออนุญาตใช้คำว่าอย่างนั้น CR-V แพงที่สุดนะครับอ่ะขออนุญาตพามาดูตรงนี้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับขออนุญาตเท้าความ CR-V หน่อยหนึ่งตัว CR-V เนี่ยโฉมตัวที่เป็นปี สอง พันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตอนนี้ตัวที่เป็น สองพันยี่สิบห้า กันซิ่งยังไม่มีข้อมูลนะ เอาข้อมูล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ ราคาเริ่มต้นเนี่ยของ CR-V ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนตัวแพงที่สุดอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หลายท่านบอกโอ้โหแพงกว่าคนอื่นเขาเยอะมากนะฮะ แต่ว่านะฮะการซิ่งขออนุญาตเล่าตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าผลออกมาแล้วนะครับ ผลของปีแล้ว สองพันยี่สิบสี่ ออกมาแล้ว หลายคนบ่นว่า CR-V แพงแต่ยอดขายกลับดีซะอย่างนั้นนะฮะพามาดูในกลุ่มของทางด้าน ซี เอส ยู วี นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ซี เอส ยู วี เนี่ย CR-V ปีที่แล้วนะครับ สองพันยี่สิบสี่ ทั้งปีเนี่ยทำยอดขายได้มากถึง แปดพันสี่ร้อยยี่สิบ คัน บวกเพิ่มจากปีก่อนนู้นนะฮะ บวกเพิ่มขึ้นมามากถึง หกสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ เพื่อนสมาชิกครับ โอ้โห โต หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วมาดูเทียบกับคู่แข่งนะฮะ เทียบกับคู่แข่งนี้ต้องบอกว่า โอ้โห คนละโยชน์นะฮะ คู่แข่งคนที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ Haval เอช ซิก Haval เอช ซิก ทำยอดขายที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ คันนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า โอ้โห คนละโยชน์เพื่อนสมาชิกครับ ยอดขายคนละโยชน์เลยนะครับกับ CR-V นะฮะ แล้วนะฮะทางด้านของ BYD Sealion หก นะครับที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานี้เท่านั้นนะครับ ตอนนี้นะปัจจุบันนะการซิ่งยังไม่ได้ยอดขายออกมานะครับ รอดูแล้วกันนะ อาจจะอยู่ในช่วงของการส่งมอบอยู่นะครับ และหลายท่านอาจจะขับเป็นป้ายแดงก่อนสักเดือน สอง เดือน รอดูในเดือนของมกราคมนี้นะครับ แล้วก็กุมภาพันธ์นี้คาดว่าน่าจะมียอดจดทะเบียนหรือว่ายอดขายออกมาให้เราเห็นนะครับ แต่ว่าปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเดือดแน่นอนนะฮะ เพราะว่าทางด้านของตัว Sealion หก เนี่ยถูกมากนะฮะ อย่างที่เราแจ้งนะครับ เก้าแสน กว่าบาทเท่านั้น เก้าแสนสามหมื่น เพื่อนสมาชิกครับ แล้วก็มี Jaecoo เจ เซเว่น มาด้วยนะครับ ราคานี่บอกว่า โอ้โห ถ้า เก้าแสน กว่าบาทนี่ต่างกับ CR-V เยอะนะครับ เกิดภาพการเปรียบเทียบแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ ในช่วงมอเตอร์โชว์ปีนี้จะเป็นยังไงนะครับ มาประชันหน้ากันแบบโหดๆเลยนะครับ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยสำหรับวันนี้นะฮะ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ